สวัสดีค่ะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้หนูจะมาเปิดคอลเลกชัน ให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างใน Free Fire มาดูกันเลยค่ะ ไปที่การแต่งตัวก่อน อันนี้เป็นหมวก มา อันแรก ของกิจกรรมโมโคร่างสอง นี่ อันที่สองของขั้นนะคะ ไปเปิดได้มาในกล่อง อันนี้ ของอะไรก็ไม่รู้ลืมนิ้วเป็นอันเนี้ย เป็นหมวก อันนี้ของกิจกรรม KO Night ใช่ โอ้ ไป อย่างที่สองแว่น นี่ หัวกะโหลก โอ้ยอันนี้นะโอ้ยถุงน้องถุง อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเคอย่างที่สองอะไรเพนนี่ <laughs> อุ้ยนะผี นี่ นี่แล้วก็นี่นะคะไม่แค่นี้ แล้วก็ ส่วนของเสื้อผ้า นี่ นี่นะคะแล้วก็นี่ อันนี้ นี่ นี่เลย นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็ แบบนี้แหละ อันนี้ โอ้โห เหมือนว่าชุดจะเยอะกว่า นี่ ชุดเยอะจริงๆ ประมาณนี้ ไปส่วนของกางเกงมั่ง นี่นะคะ นี่ ประมาณนี้ นี่ อันนี้กระโปรงนักเรียนอันนี้ได้มา ไม่ถาวรนะ เป็นของตำรวจอันนี้ธรรมดา นี่แบบนี้ ที่เหลือก็เป็นของผู้ชาย อันนี้ คือรองเท้า ส่วนของรองเท้านะคะ ชึบจึบจึบ รองเท้าก็เยอะ นี่ นี่ แล้วก็ ชุดเป็นเหมือนเป็นเซตอะ เป็นเซตคู่กับกางเกงด้วยนี่ ก็มีแค่นี้นะคะ ไปใส่เสื้อ มาดูของผู้ชายกันมั่ง นี่ โอ้โห อันนี้ได้มาจากขั้น เป็นหัวเต่าใช่ไหม โอ้โหนกไปสุ่มได้มาจากตู้ ไดมอนด์ นี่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  นี่มีแค่นี้ แล้วค่ะโอ้โห โอ้ยตลก ประมาณนี้ นี่นี่ นี่ อ่ะหมดแล้วค่ะ ไปที่ ลายเพ้นท์อึบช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 ึบ อึบมีแค่นี้ ก็เหมือนกับตัวผู้หญิงนี่แต่เสื้อผู้ชายจะมีเยอะมากนี่ประมาณนี้ นี่ นี่ นี่นี่นี่ เยอะจริงๆ <laughs> เยอะมากเลย นี่ประมาณนี้นะคะ ชึบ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  ชึบชึบชึบอันนี้ของขั้นหมดเลยนี่นะ นี่ นี่นะคะ อ่ะมีแค่นี้แล้วก็ ส่วนกางเกง อึบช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 ึบอึบ อึบนี่ นี่นี่ ประมาณนี้ โอเคมีแค่นี้ก็รองเท้ามั่ง นี่ มา อุ้ย เยอะจริงนะเนี่ย โอเคหมดแล้วที่เหลือเป็นของผู้หญิงอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมแหละค่ะ ต่อไปไปดูกันที่ ส่วน ของท่าทาง นี่ มาดูในท่าทางนะ มีท่านี้ ท่าหัวใจ ท่าตีลังกาอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ท่าขำ อ๋อควงกระบอง สวัสดี กด จิ้มจิ้มแล้วก็ปัด <laughs> นี่คิกซูเปอร์วีนะคะ นี่แบบนี้แบบนี้มีแค่นี้แหละที่เหลือก็ไม่มีแล้ว มาดูกันที่อันนี้ได้มาจากกิจกรรม อะไรนะ KO Night เหมือนกัน นี่ มาดูกันที่ส่วนกระเป๋า นี่มันจะเป็นกระเป๋าคริสต์มาสอันนี้ลืมแล้วนี่ ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะ นี่มีเลเวลด้วยนะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอเคอันนี้ก็เป็นของเริ่มต้น มาดูกันที่กล่องศพกันมั่งนะคะมา อันนี้กล่องศพแม็ก ฟรีไฟเม็กนั่นเอง อันนี้ตัวตลก คอป้านี่นะ น่าจะได้มาจาก กิจกรรมนะ นี่กล่องศพมีน้อยอยู่นะคะ มาดูกันที่รถ ใช้เป็น skin โมโคอยู่นะคะ อันนี้ ไม่มีเอฟเฟกต์ อันนี้ของเริ่มต้นนี่อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ ของกิจกรรมเต่ากับเสือ สัตว์เทพ นี่ มาดูกันที่ hoverboard นะคะ มานี่ เป็นน้ำแข็ง อันนี้เท่อยู่นะ ก็มีเอฟเฟกต์ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ ของสงกรานต์ นี่ อ่ะ ก็ นี่แหละ นี่นะคะ มาดูกันที่ร่ม มา ใช้เป็นร่มอันนี้อยู่นะนี่ เฮ้ย ร่ม snowman นี่ของสงกรานต์ เดี๋ยวไปตรงไหน นี่นะคะ นี่มีแค่นี้ แล้วก็ ภาพโปรไฟล์ นี่อันนี้เป็น รถอันนี้ของรถอันนี้ของที่นี่ โอ้ยเยอะไปหมดเลย ไม่รู้จะใช้อันไหนเลยค่ะ อันนี้ของกิจกรรมขี่สัตว์เทพ นี่ เยอะจริงๆ <laughs> ขนาดเสื้อของตัวละครผู้หญิงก็ ยังเยอะ อึ๊บ เยอะมากเลย มันเป็นแถวเลยอันนี้ก็อ่ะอันนี้เหลือ มันจะเป็นภาพ นี่ อึ๊บชึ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 บ ก็มีประมาณนี้นะคะ นี่ โอ้ อันนี้ของ อะไรก็ไม่รู้นะมา มีอีกไหม มาดูกันที่สัตว์เลี้ยงไม่ใช่อันเดิม มาสัตว์เลี้ยงมั่งนะคะ อันนี้เป็นเสือ นี่ ที่เติม เอาไว้เติมแล้วก็ได้เสือนะคะ นี่ได้มาแล้วไม่ได้ skin นะ ต้องเติมหลายๆรอบ แต่ถ้าเลเวล6จะได้ skin เป็นแบบเนี้ย นี่เป็ดกับกาบอันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี นี่ ไม่มี เดจิมี นี่เลเวล5แล้วค่ะ นี่ก็จะมี skin นี้นะ นี่ มานี่ มาเพนกวิน เพนกวิน <laughs> มี skin ทองแบบเป็นของอันนี้ เป็นของสีทองเลย อันนี้ก็ท่าทางของน้องเพนกวิน อันนี้ปรับ skill ได้ มีนกด้วยนะคะ นี่ อึ๊บจะมีท่าทางแล้วก็มี skin นี่ อันนี้ชิบะก็มี อันนี้ของ skin เกลไนท์นะ เป็นแมว เปิดมาได้จากกล่อง ไม่คุ้มเลย <laughs> เปิดมาได้จากกล่องแต่น่ารักนะ มี เป็นเอฟเฟกต์ด้วย อันนี้เป็นเพนด้า นี่มี skin ทรชน อันนี้น่ารักอ่ะ ก่อนปุยก็มีแค่นี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เหลืออีกอย่างหนึ่งคือปืน หรือเป็นอาวุธนี่แหละ อันแรก M14 อ้าว มีแค่2 skin AK นี่ ใส่ไว้ นี่ อันนี้ไม่มี สกามีนะ ใส่เป็นของนี้แทนแล้วกันนะM8 มี2 skin นี่ อันนี้บวกระ นี่ อันนี้บวกระยะ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มาดูกันที่ อ่ะ <laughs> ไม่มี skin M60 มี skin ของสี่สัตว์เทพอยู่นะ นี่เป็นแบบนี้ ตอนแรกจะแลกเป็นฟีนิกซ์มา แต่เพอแลกอันนี้ไม่เห็นว่ามัน คิดว่ามันมีแค่นี้ นี่ MP5 มีนะคะ มีนี่ อันนี้ก็มี MP40 ไม่มี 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 ทอมสันมี1 skin ด้านหนึ่งนะ ประมาณนี้นะคะ ตรงกวงก็ไม่มีเลย นี่ M500 มีนะคะ ประมาณนี้นะ ไอ้ ระเบิด นี่ระเบิด ระเบิดใช้เป็น skin นี้อยู่นะ ไอบอลใช้เป็น เปลี่ยนอันนี้ดีกว่า นี่ประมาณนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวไปเล่น 4v4 ดีกว่านะ ไป 4v4 ตา2 ตาดีกว่า มา นะขอตาเดียวดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวคิดก่อนสองตาหรือหนึ่งตา ติ๊กตอกติ๊กเลย ตาหนึ่งแล้วกันนะคะ ทุกคนจะรอดไหมเนี่ย มาดูกันจะรอดหรือจะร่วง <laughs> โอเค วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปตรงๆเลย โอเคถือปืน กระโดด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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคเกือบตก นี่ รอบนี้เอาจริงอยู่ เอาจริงนะ ยิงศัตรูหนึ่งคนได้ละ โอเคโอเคโอเคอุ้ย ทุกคนเกือบตาย โอ้ เพื่อนช่วย ขอบคุณมากเลยเพื่อน เพื่อนช่วย โอ้ทุกคนถ้าเมื่อกี้เพื่อนไม่มาช่วยนะหนูตายไปแล้ว โอ้เพื่อนมาช่วยทันเวลาพอดีเลย ทัน สวย โอ้ ใจหายใจหายหมดเลย <laughs> อ่ะ เอาUMP แล้วกันเดี๋ยวรอบนี้จะแคมป์มั่ง มา อันนี้อะไรอ่ะซื้อปืนอะไรปืนอะไร สกา อ่ะอันนี้ปืนอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อแล้ว อันนี้เป็นเหมือน สกาเหมือนกันนะเป็นสกาแต่ skin อะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้เฮ้ยผมอะไรอ่ะ โอ้ คนมียังเนี่ย โอ้ ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไป หุย จะรอดไหม เพื่อนอย่ามาบังสิเดี๋ยวก็ ขอโทษขอโทษ อุ้ยเลือดเหลือ44ก่อนค่ะ <laughs> ต้องเล็งขอบใช่ไหม เพื่อนระวัง ไม่เป็นไร คะแนนสูสี กันอยู่นะ1-1แล้วนะครับปึ๊บ <laughs> นึกว่าเพื่อนจะไม่ซื้อปืนซะแล้ว แต่พอหนูพูด แป๊บเดียว ซื้อปืน โอ้ยเจ็บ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  เกือบตายเกือบตาย อีกนิดเดียวเลยตายนะ มาเจอคนอีกเหรอเนี่ย โอเคโอเคเจ็บนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ขอเก็บปืนหน่อย เพื่อนแล้วใครบอกให้ไปยืนตรงนั้น โอเคตักหนึ่ง ตักหนึ่งสวยพี่สวย นั่นใช่คนไหมอย่าเพิ่งออกไปดีกว่า เอ้า โหย โอ้ MP5 ปะทะลูกสองยังไม่ได้เลย โอ้ย โอ้ยเพื่อนเกือบตายแล้วเนี่ย โอเค ได้อยู่ เพื่อนอย่าเพิ่งซ้ำนะ อ่ะไหนๆแล้วขอเก็บของหน่อย บอกอย่าเพิ่งบอกเพื่อนอย่าเพิ่งซ้ำแต่หนูซ้ำแทน นั่นแหละแต่ก็ถึงว่าได้ damage ได้เกาะมาหุยเกือบพังอ่ะ เคไม่ต้องลุกเองนะ หุยเกือบแล้วอ่ะเกือบเขาเกือบลุกเองแล้ว โอเค เอา Desert มาก่อน ตอนนี้ปืนครบแล้วอ่ะ โอเค อยากได้ MP5 มากกว่า ปืนนี้ หัวแตกหัวแตกหัวแตก เออ ฮู้ แบกทีม โอ้ สวยตอนแรก คิดว่าจะแพ้ซะแล้วแต่หนูดันแบกทีมซะแล้วโอ้ <laughs> เผลอซื้อซองกวง โอ้ แท้ที่มีปืนอยู่แล้วด้วยนะ นี่มาดักฝั่งนี้เลย ไม่เอามาฝั่งนี้หรอก มีคนอ้อมแล้วนะ มีคนอ้อมก็ต้องโดนยิงไอ้ รีบลุกเองก่อน ไม่เอาดีกว่าให้เพื่อนชุบ โอเคสวย ดีนะหนูไม่ลุกเองถ้าลุกเองปืนลุกเองมากเลย เฮ้ยฮิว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  ฮิวเรียบร้อย เข้าเดียว วู้ คะแนนเรายังนำอยู่นะ ตอนนี้3-2แล้วนะคะ ไปหาศัตรู คนสุดท้ายแล้วเหรอ ไม่น่าจะรอดแล้วนะ วู้ มาดูกันเลยค่ะว่าหนูกี่คิว MVP หรือเปล่า อ้าวเดี๋ยวเพื่อน MVP เฉย ได้6คิวเพื่อน10คิวเลยนะ สุดยอด ก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NONON FAMILY ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย